그냥 음악이야 임마. It's just Kiwi boy sound.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่แนวต้นไม้
nami ซอนค่ะ
ที่เขาถ่ายรูปกันโหหนาวมากขี้มูกไหล นี่ คนเกาหลีเยอะเลย
ยอง ยอง กล้องหลังไหม ฮะ
นี่ ไหนอะหายไปไหนแล้วอะนี่คนเกาหลีพูดไทยได้ สวยสวย พูดคำว่าสวยเป็นนะจ้า
สวยสวย
จะบอกว่า
หน้าเราแปลกเลยก็ไม่รู้ทำไมเขามองหน้าเราบ่อยมาก
คือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า
คนทั้งรถแม่งเขามองหน้าสวยมากๆแปลก
<laughs> มั่นใจว่าเราสวย
คืออะไรสวย
<laughs> คนละดังคนละดังไปเราจะเดินเที่ยวกันนะไป ดูต้นไม้กัน นี่ พี่เบ นี่ นี่ค่ะ เคยเห็น หมีที่ซอรักซานไหมนางหลุดมาจริงๆแล้ว นี่ดู นี่คือหมีจากซอรักซานนะคะ หลุดมา <laughs> นางหลุดมาได้หลายวันแล้ว <laughs> ต้องเข้าใจว่า
มันดูหนาไปอ่ะ
กะเหลี่ยงมาก ตอนนี้รู้สึกแบบว่าคลุกคลีกับคนอื่นได้เพราะว่ามีทัวร์ไทยมาลงไง ก็เลยแบบว่า
แน่ใจว่าได้
<laughs> ระดับหนึ่ง สวย
สวย
คนเกาหลีพูดสวยไม่ได้ต้องสวย
No no สวยสวย สวย Speak Promise
เนี่ยจะเก็บวิดีโอนี้ไว้เว้ยเป็นเตือนว่าให้เก็บตังค์แล้วก็มาอีกรอบ
ใช่ รอบไฟแซ่บมาก
นี่ป๋อมแปมนี่ใครนะกัจจิ
กาจิ โอ๊ยอุบา
กัจจิคุงตอนนี้
แป้งสีนะคะ
นี่ ต้นไม้สีแดง หัวไป พอละไปละ คนเกาหลีพูดไทยได้ สวยสวย
나가서 얘기 더 할래 결정해. 이쯤에서 딱 한마디만 할게 girl. With you, you got me going crazy.